โอรส
ใครมีปืนเถื่อน มาขายฉันได้ ไหม คะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อปลิงอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้ายเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ ปน จะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอก จำไว้ ให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิง ไม่ ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้ รักโลกรุงรัง รบยาเสียอย่าง ดีกว่ารบหน้า คนลวง แค่ ใจ จนมือไม้ สั่น ไม่น่า หลอกกัน ทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่น หลอกยิ้มได้ชิม สิ่งห่วง พอได้ตักตวง อิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่าย ใครมีปืนเถื่อน ฉันขอ ซื้อต่อ เถิดนะ พูดจริง นะจ๊ะ จะยิง ทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือ จะยิ ง ให้เนื้อ กระจาย แขนนักผู้ชาย ที่มา ทำลาย ใจ ฉัน
วันพรุ่งนี้แล้วแพรวพันธุ์จะต้องแต่งงานกับเจ้าสิงห์ ผู้ชายที่เขาไม่ได้รัก
ตั้งแต่แพรวเสียลูกไป ตั้งแต่วันนั้นชีวิตแพรวก็ไม่ต้องการอะไรอีกเลย แต่ด้วยเป็นคำสั่งของคุณป้า ที่จะให้แพรวแต่งงานใหม่ แพรวก็ปฏิเสธไม่ได้ แพรวไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
เป็นยังไงบ้าง
คุณเล็ก
แพรวพันธุ์
ปล่อยแพรวเดี๋ยวนี้นะ คุณเล็กมาที่นี่ทำไมคะ คุณเล็กมาหาแพรวทำไม
เธอลืมฉันได้ลงเลยเหรอแพรวพันธุ์ ผัวจะมาหาเมีย มันก็ไม่แปลกตรงไหนนี่
อยู่เดี๋ยวนี้นะคะคุณเล็ก คุณเล็กไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับแพรว ถ้าคุณเล็กเป็นสามีของแพรวจริง คุณเล็กจะต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่คุณเล็กทำตั้งแต่วันนั้นแล้ว ขอร้องเถอะนะคะคุณเล็ก ตอนนี้แพรวกำลังจะได้แต่งงานใหม่ แพรวกำลังจะได้มีชีวิต ที่อิสระแล้วนะคะคุณเล็ก ปล่อยแพรวไปเถอะนะคะ
ที่ฉันมาหาเธอก็เพราะเรื่องนี้แหละแพรว เธอต้องไปบอกกับคุณแม่ ว่าเธอจะขอยกเลิกงานแต่งงาน
อะไรนะคะคุณเล็ก แล้วทำไมแพรวต้องมายกเลิกด้วยล่ะคะ
ก็เพราะว่าแพรวเป็นเมียของฉัน เธอจะให้เมียฉันไปแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไงล่ะแพรว
แพรวเป็นเมียของคุณอย่างนั้นเหรอคะ คุณเล็กพูดออกมาได้ยังไง แพรวบอกแล้วไงคะคุณเล็ก ถ้าหากว่าแพรว เป็นเมียของคุณเล็กจริงๆ คุณเล็กก็ต้องไปสารภาพความจริง กับคุณลุงคุณป้า ว่าคุณเล็กเป็นสามีของแพรว แล้วคุณเล็ก ก็เป็นพ่อของลูกแพรว
แพรว นี่ เธอไม่เข้าใจฉันเลยเหรอ ฉันเป็นถึงแม่ทัพของกษัตริย์เทพมนเทียน และทุกคนในบ้านเนี่ยก็หวังพึ่งพาฉัน ถ้าจะให้ฉันมาประกาศ ว่าฉันได้เด็กในบ้าน มาเป็นเมีย พ่อเธอก็หนีคดีแม่เธอก็มีประวัติ และเธอจะให้ฉันเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะแพรว
คุณเล็กคิดแบบนี้จริงๆเหรอคะ ตามจริงแล้วคุณเล็ก ก็รังเกียจพื้นเพของแพรวอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณเล็ก จะมายุ่งกับแพรวอีกล่ะคะ คุณเล็กอย่าเห็นแก่ตัวได้ไหม ยังไงแพรวก็ยังยืนยัน ว่าแพรวจะแต่งงานค่ะคุณเล็ก
นี่ฉันอุตส่าห์พูดดีๆกับเธอแล้วนะ แต่เธอก็ยังไม่ฟังฉัน อยากแต่งงานมากเลยใช่ไหม ถามว่าอยากแต่งงานมากเลยใช่ไหม
คุณเล็ก คุณเล็กทำอะไร
ได้
คุณเล็กปล่อยแพรวเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าอยากแต่งงานมาก
ทำไมทำแบบนี้
ฟังฉันไว้ วันแต่งงานของเธอ มันจะต้อง มีคนตาย
คุณเล็ก ทำไมคุณเล็กพูดแบบนี้ล่ะคะ ไม่คิดจริงใจ กันบ้าง เห็นฉันเป็นนางบำรา ลาเลผู้ชาย ยังเธอ ไม่ขอ เสนอ รักใคร
จะว่าอย่างไร ไม่สน
หมดเลยนะคะ
เพราะเธอคือคนของฉัน
แพรไม่ใช่คนของคุณ
ไม่มีทางตัดขาดกัน
คุณอยู่กับแพรนี่แหละ
ขอพูดสั้นๆ ฟังไว้ ถ้าเธอยังกล้า บ้าตะแบง
คุณเล็ก
วันที่จะแต่ง มีตาย
คุณและพูดจบ แล้วเดินจากไป สร้างความเสียใจกับแพรวพันธุ์
ขอให้สิ่งที่คุณเล็กพูด ขอให้อย่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเลย อย่าทำอะไรบ้าๆนะคุณเล็ก
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อพี่น้อง และแล้ว